สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ จะมาประกาศตามหา เหรียญหนึ่งบาท รัชกาลที่สิบ ปีพศไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆที่มีความพิเศษแบบนี้นะครับ ก็คือ ใช้แม่เหล็กดูดแล้วเหรียญไม่ติดขึ้นมานะครับเพื่อนๆ ตัวอย่างนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆหา แม่เหล็กมาสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาแตะที่เหรียญนะครับเป็นวิธีทดสอบง่ายๆนะครับมาแตะที่เหรียญแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ อย่างผมมีแม่เหล็กแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีแม่เหล็กแบบไหนก็ได้นะครับ นำมาแล้วก็มาแตะที่เหรียญนะครับถ้า เพื่อนๆแตะแล้วนะครับแตะไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแล้วมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับที่ไม่ติด แม่เหล็กขึ้นมานะครับ ติดแบบนี้นะครับ แล้วมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับที่ไม่ติดแม่เหล็กขึ้นมานะครับอย่างนี้นะครับ เหรียญนั้นนะครับจะเป็นเหรียญที่มีราคานะครับเพื่อนๆเป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะครับ และ เพื่อนๆก็ถาม และวันนี้ผมก็ได้นำเหรียญตัวอย่างมาให้ดูนะครับเพื่อนๆเหรียญตัวอย่างแต่จะเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนว่า เหรียญรัชกาลที่เก้าก็มีนะครับที่ ใช้แม่เหล็กดูดแล้วไม่ติดนะครับและก็ดูดแล้วติดก็มีนะครับเพื่อนๆนะฮะ แบบนี้นะครับมีนะครับ ผมถึงคิดว่า รัชกาลที่สิบก็น่าจะมีนะครับเพื่อนๆในเมื่อรัชกาลที่เก้ามีนะครับรัชกาลที่สิบก็น่าจะมีนะครับที่ใช้แม่เหล็กดูดและไม่ติดแบบนี้นะครับเพื่อนๆสี่เหรียญนี้สี่เหรียญนี้จะใช้แม่เหล็กติด ใช้แม่เหล็กแล้วไม่ติดนะครับ สี่เหรียญนี้ใช้แม่เหล็กดูดแล้วไม่ติดนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ติดนะครับ ซึ่งเหรียญอื่นติดหมดนะครับรัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมแค่ใช้เหรียญมาเนี่ยให้แม่เหล็กก็ขยับแล้วนะครับเห็นไหมแม่เหล็กขยับแล้วนะครับ แค่ใช้เหรียญมาใกล้ๆแค่นี้นะครับแม่เหล็กก็ขยับแล้วนะครับ เนี่ยนะครับก็พุ่งเข้าหาแม่เหล็กทันทีเลยนะครับอันนี้ก็คือรัชกาลที่เก้านะครับก็ติดเหมือนกันนะครับและก็มีเหรียญที่ไม่ติดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะมีนะครับเพื่อนๆรัชกาลที่สิบ ก็น่าจะมีเหรียญที่ใช้แม่เหล็กดูดแล้วไม่ติดนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเพื่อนๆคนไหนพบเจอนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็นเงินเป็นทอง แน่นอนนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณสวัสดีครับ